นะคะได้ ได้แก่คุณภูริสา เลขท้ายสองสองห้าศูนย์ค่ะซ้ำ คนที่สิบสองนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนคะ เราจะลุ้นไปพร้อมกัน number twelve is คุณนิพาวันวงพา อยู่ไหมคะ เชิญเลยค่ะ คนที่สิบสอง ต่อไป คนที่สิบสาม lucky number ค่ะ ไปเลย หมายเลขสิบสามจะเป็นใครนะคะตอนนี้ ท่องได้ท่องนะคะ เสกได้เสกค่ะ ทำอะไรได้ทำก่อนเลยตอนนี้นะคะเหลืออีกสามคนสุดท้ายแล้วค่ะ และและและคนที่สิบสาม ได้แก่คุณกัญญลักษณ์ปีสังค่ะ Lucky number ขออนุญาตจับใหม่นะคะ คนที่สิบสาม และคนที่สิบสามจะเป็นใคร คนต่อไปได้แก่คุณ คุณ คุณอภัสราสุวรรณวัฒน์ค่ะ เลขท้ายหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดยินดีด้วยนะคะ อยู่และไม่ซ้ำค่ะ Lucky number ต่อไปคนที่ สิบสี่ค่ะสิบสี่แล้ว คนที่สิบสี่นะ ลุ้นไหมสองคน หัวใจเป็นไงตอนนี้ มันปึ๊กปักปึ๊กปักอย่างนี้เลยนะคะ ตื่นเต้นไปด้วยเลยนะคะทุกคน ตื่นเต้นจนเหงื่อแตกหมดแล้วนะคะตอนนี้ และคนที่สิบสี่ซ้ำไหมคะ ซ้ำไหมคะ ได้แก่ คุณ คุณ ขอตัวช่วยค่ะ สะกดยากมากนะคะ คุณวิไล อ่ะ มา ขอตัวช่วยเพิ่มนะคะ ขอเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้ใช้ translate สามภาษาอยู่นะคะ คุณ วิไลขวัญ ศูนย์หกหนึ่งอ๋อเป็น inter fan ใช่ไหมคะ โอเค What's your name? Um zero eight zero one five zero zero blah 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 อ่ะ ถูกต้อง อันนี้คนที่สิบสี่ใช่ไหมสิบสี่แล้ว ต่อไปคนสุดท้ายแล้วเหรอ คนสุดท้ายแล้วเหรอ ตื่นเต้นนะเนี่ย คนที่สิบห้าจะเป็นใคร ตะโกนชื่อตัวเองมาค่ะ <laughs> ตะโกนชื่อตัวเองออกมาค่ะ และ Lucky Fan คนสุดท้ายนะคะที่จะได้มาทำกิจกรรมกับคุณซีพฤกษ์แล้วก็ถ่ายรูปแบบ Exclusive นะคะ วันนี้จะเป็นใครลุ้นกันนิดหนึ่ง และ number fifteen is คุณเทียนทิพย์ฮาซายซ้ำค่ะ คุณเทียนทิพย์นะคะ คุณเทียนทิพย์ซ้ำกับคนนี้เลยอ่าและคนสุดท้ายได้แก่ ได้แก่ ยัง <laughs> ดูหน้าท่านผู้บริหารแล้ว สีหน้าดู คุณศิวพรนะคะ ถ้าซ้ำขออภัยนะคะ ขออนุญาตจับใหม่ค่ะ เลขท้ายเจ็ดเจ็ดหกศูนย์นะคะ และคนที่สิบห้าเราจะทำให้คุณน่ะลุ้นไปพร้อมกันนะคะ คนสุดท้ายได้แก่คุณเอ๊ะ คุณนภัสสรเลขท้ายหกหกเก้าห้าค่ะอ่ะ ไม่ซ้ำเหรอ คุณนภัสสรเลขท้ายหกหกเก้าห้านะคะถ้างั้นคนที่สิบห้าก็คือคุณนภัสสรค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้บริหารของเรา คุณอนุมามูมาตาเทศรองผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหาร ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมดี